เอาจริงเอาจังหน่อย ชัดเจนไปเลย ว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรให้สำเร็จ อย่าเฝ้ารอคอยให้ตัวเองพร้อมกว่านี้ อย่าคาดหวังว่ามันจะเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้ ชีวิตจะไม่หยุดส่งบททดสอบ หรือความท้าทายมาให้แก่เรา ขอให้ตัดสินใจเลือกมาสักหนึ่งอย่าง สิ่งที่มันสำคัญสำหรับเรา ไม่ว่าจะเป็นความฝัน เป้าหมาย การงาน หรือการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตาม ตัดสินใจเลือกมาหนึ่งอย่าง ที่เราอยากทำให้สำเร็จในวันพรุ่งนี้ และให้คำมั่นสัญญากับตัวเอง ว่าจะทำมันให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ต่อให้มันจะมีความยากลำบาก มีอุปสรรค มีสิ่งที่ไม่เป็นดั่งใจเข้ามา หรือรู้สึกเหนื่อยล้ามากแค่ไหน แต่สุดท้ายก็ขอให้รักษาสัญญากับตัวเอง พยายามพาตัวเองไปยังจุดหมายนั้น ทำมันให้สำเร็จในท้ายที่สุด นั่นคือการเป็นผู้นำของตัวเอง และมันจะนำพาเราไปสู่เป้าหมาย ไปสู่ทุกสิ่งที่เราต้องการ